ตรงนี้เจอแต่ของเก่าๆเก่าๆ Mister Saver High Efficiency ด้วยรีโมทหาไม่ได้ ไม่มีตัวรับสัญญาณรีโมทก็มีปัญหาเอาไงดี ลูกค้าบอกว่าอยากได้เป็นรีโมทสายนะครับแปลงสายให้หน่อยได้ไหม พยายามเอารีโมทแบบ Universal เนี่ยนะมาสแกนมันก็ไม่ได้ไม่ติดแนะนำเปลี่ยนแอร์เลยแอร์ก็เก่าแล้ว ลูกค้าบอกยังไม่พร้อม เดี๋ยวมาดูว่ามันใช้งานได้ไหมนะครับ โอเค เดี๋ยวใส่ตัวนี้แทน ส่วนของข้างนอกมันนะครับ Sanyo ตัวนี้นะครับ ก็จะมี terminal อยู่ที่นี่ เราก็จะแปลงใส่ magnetic ตัวหนึ่ง เพื่อจะใช้ไฟเส้นหนึ่ง เข้ามาสั่งแม็กให้มันลง ground แล้วก็เป็นสะพานไฟให้ไฟจำนวนมากวิ่งผ่านมาขับคอมเพรสเซอร์ ไม่อย่างนั้นแล้วก็ฟิวส์รับไม่ไหวนะครับ ฟิวส์ control มันรับไม่ไหว รับได้แค่ 3 แอมป์มันก็ขาด โอเคครับ ตัวนี้ก็เรียบร้อยครับ Sanyo ระบบรีโมทคอนโทรลเสียเดินท่อมาเนี่ยท่อสีขาวนะ ติดตั้งเข้าไปแล้ว โอเคครับ ใช้งานได้แล้วครับ ตอนนี้พัดลมก็ปรับได้ 3 speed เหมือนเดิมตอนนี้เป็นไฟ AC อยู่แล้ว low medium high เหมือนเดิมแต่สวิงใช้ไม่ได้นะครับ ใช้ไม่ได้ไม่มีปัญหา เพราะว่าตัวสวิงของแอร์ตัวนี้มีปัญหาอยู่แล้ว ไม่ได้ใช้งานอยู่แล้ว ก็โอเคครับ เรียบร้อยส่งงาน